สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ extern file นะครับ extern file ก็คือไฟล์สร้างไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ไว้ในโปรเจกต์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่เราใส่คำว่า extern นะครับ จริง ๆ ใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ มันก็คือ extern file เหมือนกันครับ ทีนี้ ทำยังไง มาอธิบายกันก่อนนะครับ source code กันก่อนนิดนึงครับอันนี้ก็คือ preprocessor นะครับ include เด็กห้าหนึ่งจุด h นะครับ หมายความว่ารวมไฟล์ภายนอกเข้ามาร่วมในการ compile ด้วยนะครับ compile ให้เป็นไฟล์ hex นะครับ ก็คือแปลนะครับ แปลให้เป็นไฟล์ hex คือเลขฐานสิบหกนะครับ ส่วนจุด h นี้ไม่ใช่ไฟล์ hex นะครับ จุด h นี่คือคือ h file นะครับ h file แต่ไม่ใช่ไฟล์ hex นะครับ h file นี่จะเป็นไฟล์ฐานสิบหกนะครับ แต่ในนี้คือ h นะ h file อย่างนี้นะครับ h file นะครับ h file นะครับ อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่เลขฐานสิบหกนะครับ ถ้าฐานสิบหกมันจะต้องเป็น hex file อย่างนี้นะครับ มันต่างกันนะครับ อ่า ทีนี้เหล็ก x ห้าหนึ่งนะเหล็ก x ห้าหนึ่งก็คือการกำหนดชื่อนะครับ กำหนดชื่อแทน address นะครับ ของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อ่า เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและมาใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขจะไม่เข้าใจนะครับ จะสามใช้งานได้ยากนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นนะครับ เป็นฟังก์ชันลบนะครับ ทำการลบนะครับ ทีนี้ส่วนต้นนี้ก็เรียกว่า output นะครับ หรือ output หรือ output หรือ return type นะครับ เนี่ย return type อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือชื่อฟังก์ชันที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ ผมตั้งชื่อว่า sub นะครับ ลบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ input นะครับ หรือ argument นะครับ argument ที่แปลว่าถกเถียงนะครับ เอาขึ้นมา ทำทำอะไรกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า argument นะครับ อันนี้คือตัวแปร i ตัวแปร j นะครับ คั่นด้วยคอมมานะครับ เพื่อให้รู้ว่า เป็นคนละตัวกันนะครับ ตัวแปร i กับ j คือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ ให้มีค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ unsigned char unsigned char ก็คือศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับ ทั้งหมดก็สองร้อยห้าสิบหกค่านะครับ ส่วนวงเล็บปีกกาก็คือ loop นะครับ loop การทำงานนะครับ loop การทำงานของฟังก์ชัน sub นี่นะครับ ส่วน return return ก็หมายว่าย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับไปไหนครับ ย้อนกลับไปที่ sub นะครับ ย้อนกลับให้ฟังก์ชัน sub ตรงนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน sub นี้ครับก็จะมีช่วง output นะครับ อยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับ คือสองร้อยห้าสิบหกค่านะครับ i ลบ j อ่าส่วน i ลบ j ก็คือ เอา i นะครับตั้งแล้วก็ลบด้วย j นะครับ เสร็จแล้วเอาค่าที่ได้มาใส่ไว้ใน i นะครับ ส่วน return ก็คือเอาค่าผลลัพธ์จาก i ลบ j นะครับ ไปให้ฟังก์ชันย้อน return นะครับ ตามชื่อนะครับ อันนี้คือคำสั่ง return นะครับ ย้อนกลับไปให้ฟังก์ชัน sub ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีค่าอยู่ในช่วงชนิดตัวแปรนี้นะครับศูนย์ถึงสองห้าห้าครับ อันนี้ฟังก์ชันที่เราสร้างเอง อันนี้ต้องมีฟังก์ชันนี้นะครับ จึงสาสามารถสร้างไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ในโปรเจกต์เดียวได้นะครับ หรือสร้าง extern file หลาย ๆ extern file นะครับ ไฟล์ภายนอกได้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ ซึ่งก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันหลักนะครับ อ่า void แปลว่าไม่เอานะครับ ไม่เอา output นะครับ แล้วก็ไม่เอา input นะครับ ฟังก์ชันหลักแบบไม่เอา output แล้วก็ไม่เอา input นะครับ อ่า นี่ loop การทำงานของฟังก์ชัน main นะครับ อ่ะ ส่วน unsigned char นี้นะครับ unsigned char อ่าตอนนี้เป็นการประกาศตัวแปร k นะครับ คือ k นี่เราตั้งชื่อขึ้นเองนะครับ ให้อยู่ในช่วง unsigned char นะครับ ค่าศูนย์ถึงสองห้าห้านะครับ อ่าบรรทัดต่อไปนะ อันนี้คือ statement ครับ จบคำสั่งนะครับ อันนี้คือ k เท่ากับ sub แล้ววงเล็บยี่สิบห้านี่อันนี้หมายถึงอะไรครับยี่สิบหมายความว่ายี่สิบก็เอามาใส่ไว้ใน อันนี้คือ sub นะครับ คือฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน sub นี้นะครับ เอายี่สิบนะครับมาใส่ไว้ใน i นะครับ แล้วเอาห้านะครับมาใส่ไว้ใน j นะครับ แล้ว i ลบ j ก็ได้เท่ากับยี่สิบลบห้าก็ได้ครับสิบห้านะครับ แล้วก็ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ หมายความว่า sub ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นสิบห้านะครับ แล้วก็เอาค่าสิบห้าตรงนี้นะครับไปใส่ไว้มาเก็บไว้ใน k นะครับ ก็จบนะครับ หลังจากบรรทัดนี้ก็เข้าสู่ โหมดประหยัดพลังงานนะครับ คือไม่ทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆนะครับทีนี้เราก็มาทำกันเลยนะครับ แล้วก็ รูดไปอย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ copy นะครับ จากนั้นคลิกไฟล์ครับ Ctrl V ครับ จากนั้นก็ไฟล์ครับ คลิกไฟล์ คลิก Save As ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ ex นะเดี๋ยวนะ ex นะ extern นะ t e r n สองนะครับ เป็นไฟล์ตัวที่สองนะครับจากนั้นต้องตามด้วยนามสกุล C ด้วยครับ จุด C นะครับ แล้วคลิก save ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ทีนี้ เราลอง compile ครับ ผ่านไหมครับ ผ่านได้ไงครับงง target นะไฟล์ C นะครับ ด้านนะครับศูนย์ศูนย์ warning นะครับ เครื่องจุด C นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้สร้างไฟล์ hex นะครับเราต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีไฟล์ hex นะครับ เราก็คลิกอย่างนี้ครับ คลิกตรงไม้ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกที่ไว้นะครับ สามารถเปลี่ยนเบอร์ไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ที่นี่ครับ target ครับ เอ ที แปด เก้า เอส ห้าหนึ่งครับ เราทำใช้แค่ สิบสอง เมกนะครับในการสอนนะครับ คลิก use on chip ROM นะครับ use on chip ROM ก็หมายความใช้ ROM ภายในไม่ใช้ ROM ภายนอกไม่ใช่หมายความใช้ ROM ภายในนะครับ จากนั้นคลิก output ครับ คลิก create hex file ด้วยครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ จากนั้น compile ใหม่ครับ เอ่อมันผ่าน ออ คือ อันนี้มัน เราจะทำไฟล์ไว้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ อันนี้เราต้องเอาออกนะครับ ให้เหลือแค่ฟังก์ชัน prototype พอนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน prototype นะครับ รูปแบบนี้คือฟังก์ชัน prototype นะครับ ตัด loop ออกนะครับ แล้วก็ใส่ semicolon เข้าไป semicolon ก็คือ statement ครับ จบคำสั่ง เราจบคำสั่งจบเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เรื่องไฟล์เราก็มาใส่แล้วนะครับ มาไว้นี่นะครับ คือหมายความว่า อ่า มันจะเรียกใช้นะครับ อันนี้คือไฟล์หลักนะครับ จะทำการเรียกใช้ไฟล์ย่อยนะครับ หรือ extern file นะครับ โดยผ่านฟังก์ชัน prototype ตัวนี้ครับ พอเรียกตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะโดดเข้ามานี่ได้นะครับ มันก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้ลอง compile ครับ ศูนย์ error สอง warning ครับ อ่า มัน warning อะไรครับ ดูครับ เอ่อ reference made to unresolved external นะครับ หมายความว่า อ่า ภายนอกไม่ได้อ้างอิงครับ ภายนอกไม่ได้อ้างอิงนะครับ อันนี้คือไฟล์ C นะครับ หมายความว่านอกไฟล์ C นอกไฟล์ C นะครับ อันนี้ external หมายนอกไฟล์ C เนี่ยไม่ได้อ้างอิงครับ หมายถึงตรงนี้ครับ project project pane นะครับ หน้าต่าง project นะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ คลิก add existing file ครับ extern สองจุด c นะครับ ที่เราสร้างขึ้น double click ครับ เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าคลิก add นะครับ คลิกปิดครับ เสร็จแล้ว compile ครับ ผ่านแล้วนะครับศูนย์แล้วสอง warning ครับ ใช้ไปใช้แรมไปสิบไบต์นะครับ X data คือแรมภายนอกไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือ ROM สามสองไบต์ครับ เป็นนั้นว่าฟังก์ชันนี้จบแล้วนะครับ ทีนี้ลอง compile ดูครับออลอง debug ดูครับ อ่า เราก็อะไรครับคลิกขวาครับ คลิกตรง extern นะครับ คลิก i นะครับ คลิกขวานะ add i to what หนึ่ง คลิก j ครับ add j to what หนึ่งครับ อ่าแล้วก็คลิก extern extern อีกครั้งนะครับอ่าโอเคครับขวา k ครับ add k to what หนึ่งครับโอเคครับ จากนั้นคลิกขวา ติ๊ก hex ออกครับ ติ๊กขวาติ๊ก hex ออกให้เป็น decimal นะครับคลิกขวาติ๊ก hex ออกให้เป็น decimal นะครับ อ่าจากนั้นเราก็ compile ครับที่ step ครับ เห็นไหมยี่สิบลบยี่สิบห้ามาจากไหนครับ การทำงานนะเวลาเราทำงานมันจะมาเริ่มต้นทำงานตรงนี้นะครับ อ่ามาตรงนี้นะฮะยี่สิบ เห็นไหม i ครับยี่สิบถูกต้องนะครับ ห้าเท่ากับ j นะครับ j เท่ากับห้านะครับถูกต้องนะครับ นะยี่สิบลบห้าถูกต้องนะครับ อ่าแล้วก็ ผลลัพธ์ก็มาไว้ใน i นะครับ แล้วมีคำสั่ง return นะครับคำสั่ง return ก็ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ อ่าคลิกครับ มันจะ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ คลิกครับ อ่า i เห็นไหม i ลบ j แล้วเอาผลเอาผลลัพธ์มาไว้ไว้ใน i นะครับ i ก็เลยกลายเป็นจากยี่สิบนะครับ ก็เป็นสิบห้านะครับ เจอฟังก์ชัน return นะครับ ไปให้ฟังก์ชัน sub ตอนนี้ sub ก็จะมีสิบห้านะครับ คลิกตรงนี้ดูครับ sub ตรงนี้เท่ากับสิบห้าแล้วนะครับ พอสิบห้าก็มาเก็บไว้ใน k ครับ k จะต้องเป็นสิบห้านะครับ คลิก run ครับมันเอ่อคลิก step ครับ เห็นไหมครับ k เป็นสิบห้าแล้วนะครับ k เป็นสิบห้าแล้ว อ่าคลิกต่อไปครับ ไม่มีคำสั่งให้ทำหมายความว่าเข้าสู่อ่าโหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดประหยัดพลังงาน คืออยู่เฉยๆครับ ไม่ทำงานครับ ครับ อ่าก็จบนะครับวันนี้ อ๋อยังครับยังครับ เราพูดถึง extern ใช่ไหมครับ เราก็ต้องลองใส่คำว่า extern ลงไปนะครับ สาเหตุที่เราต้องใส่อาจจะเพื่อให้เรารู้ว่า มันเป็นไฟล์ภายนอกนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เราอาจจะไม่ไม่รู้นะครับ ก็ใส่ไว้เพื่อเตือนก็ได้นะครับ ความหมายเท่ากันครับ คลิก debug ครับคลิก start stop ครับ แล้วก็คลิก build ครับศูนย์ error ศูนย์ warning ครับ กินแรมสิบไบต์โค้ดสามสองเท่าเดิมนะครับ ผ่านนะครับ คือตรงนี้เราจะทำไม่ทำก็ได้นะครับ ใส่ extern ก็ได้ ไม่ใส่ extern ก็ได้นะครับ อ่า ก็แค่นี้ครับ วันนี้ อ่า ติดตามบทต่อไปครับ สวัสดีครับ